สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเรา N of M นะคะ วันนี้คุณไหมทองจะกินมะนาวโชว์ ครึ่งครึ่งลูก
อย่างแรกนะคะ มีมีดอย่างที่สองมีมีดนะคะมีดต้องเป็นด้ามอย่างนี้ถึงจะปาดเรียวๆนะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะปาดให้นะคะ อ๋อนี่ก็คือมะนาวครึ่งลูกซึ่งเราปาดแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอามะนาวเคี่ยวนะคะ
อุ้ยแล้วก็เปรี้ยวแทน
อืมแล้วเราก็จะเอาเกลือกับมัน
กินเลยเหรอ
แล้วเราก็จะเอาเกลือกับมะนาวมาใส่บีบให้มันสดๆนี่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อย่างแรกล้างมือก่อน
เดี๋ยวเราจะตัดฉากไปตอนกินเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็ปาดเป็นสามส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณไหมทองกินกันเลยค่ะ สดๆ
ครับใจไม่ไหว ในครึ่งลูกนะคะเนี่ย หนึ่งลูกปาดไปแล้ว
พี่การบอกเม็ดดิ
มันจะได้เปรี้ยวๆนะคะ ดิฉันเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยว
หน้าตา ยังไม่หมดเลยอ๋อ มีแต่น้ำ
ลูกที่สองนะคะ เปรี้ยวปากนะคะ
ทำไมไม่เอามาเกียร์
ได้มารับแชร์รับชมกันหน่อยนะคะ
แชร์และไลค์แล้วก็ กดไลค์ด้วยนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรขอให้คอมเมนต์ลงใต้นี่นะคะ
คุณน้องส้มนะคะไปเอาโซ่จากหมาออกเลยนะคะ ค่ะไปค่ะคุณนี่
อืมเขา
ลุ้นลุ้นกันค่ะ
ดูเร็วค่ะ เร็วๆเลย เอาให้หมดค่ะ
ค่ะเจาให้หมดเลยนะคะ
มันเจ้าออกไหมเนี่ย
วันนี้ก็ขอจบ ส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ว่างเปล่านะคะเดี๋ยว